รมดาแล้วเสียงดนตรีมันดังด้วย จนหันไปดูกระจกข้างนั่นแหละถึงเห็นว่าเอ้าเขาโวยวายโวยวายอะไรกันแล้วก็มีคนถูกทับนอนอยู่ข้างล่าง เขาก็เลยจอดรถรอดูอยู่นะฮะแต่ไม่กล้าลงมารอจนเจ้าหน้าที่มาถึงลงมานะครับภรรยาของผู้ตายนะครับบอกว่า เธอกับสามีมีลูกสาวอายุแปดขวบ
ค่ะ
นะสามีกับเธอเนี่ยค้าขายอยู่กรุงเทพเมื่อวานเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะ
อ่า อร่อย
มาจากกรุงเทพมางานบวชญาติที่เพชรบูรณ์
แต่มันเดือดมากเลย
นี่ฮะ สุดท้ายเนี่ยก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เติมน้ำเปล่า
ไปไปไป ปล่อยให้เขาไปนอนข้างในเขาก็ยังคุยกันอยู่ดีๆค่ะสักพักหนึ่งเขาเห็น
เดี๋ยวปิดไฟให้
รถมา เขาก็จะเดินไปขวางรถหนู
เออ
พอเดินไปขวาง
ใส่น้ำร้อน ข้างในมีถุงน้ำร้อนอยู่ตรงนี้ก้นถ้วย
ก็เดินมาฝั่ง ฝั่ง
มีถุงน้ำร้อนอยู่ก้นถ้วย
ที่เป็นรถที่ตกล้อหมดใช่ เขาบอกว่าไปไปไปสักพักหนึ่งเหมือนคน
แล้วก็ ตรงเนี้ย รอบๆเนี่ยคือกระทะดีๆเลย
รถสิบล้อก็ เฉียว พอเฉียวเขาก็หนี
เพราะว่ามันร้อน
หนีหนีปุ๊บเขาก็ล้มอยู่ในบ้าน
ยังร้อนอยู่ นะครับ แล้วก็ข้างในมีเส้นมาม่ากับเครื่องเจียวฮ้อน
ก็ล็อก เขาล็อกก็เหยียบ
ตอนนี้
ท่านประธานไปซื้อมาสี่สิบบาท
ศพของ
ถ้าใครจะกินก็
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะที่ถูกล้อทับเนี่ยญาติตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดทรัพย์เกษตรนอกนะครับที่บึงสามพันนะครับ
ไปหาสั่งเอาเด้อแต่อย่าลืม ไอ้นี่ด้วย อย่าลืมไอ้เขาเรียกอะไรวะ
มันก็มีเรื่องราวที่แหมขึ้นอยู่กับความเชื่อด้วยนะ มีญาติของผู้ตายบอกว่าเมื่อคืนตอนตั้งศพที่วัดเนี่ยลูกสาววัยแปดขวบของผู้ตายมาบอกกับญาติ
หาเนื้อสัตว์เข้าไปด้วย
บอกพ่อมาหาเมื่อคืนที่ผ่านมานะซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับตอนตั้งศพไปแล้วเนี่ยนะครับ
ปิดฝา
บอกเป็นเงาสีดำๆแต่จำได้ว่าเป็นพ่อมายืนลักษณะเหมือนกับ มายืนส่ายหัวเหมือนจะเล่นกับลูกจะเข้ามากอดลูกนะฮะ
โอ้ย ร้อน